สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูแอมจะมาแนะนำการทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .2 เล่ม 1 บทที่ 2 ในหน้า 84 85 86 ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปรับชมและก็รับฟังกันเลยค่ะ
หน้า 84 แบบฝึกหัด 2.18 โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบวงเล็บ 3 1. เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ 1 เลยนะคะ นักเรียนต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์และ 2 นักเรียนต้องหาคำตอบเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 พี่ออมเงินได้542 บาท น้องออมเงินได้น้อยกว่าพี่211 บาท น้องออมเงินได้กี่บาทนะคะ โจทย์ถามว่าน้องออมเงินได้กี่บาท คุณครูแอมจะวงรอบสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์บอกพี่ออมเงินได้542 บาท น้องออมเงินได้น้อยกว่าพี่211 บาท สิ่งที่โจทย์บอกคุณครูแอมก็จะขีดเส้นใต้นะคะ วันนี้นะคะ จากการที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอในสื่อการสอนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบวงเล็บ 3 นะคะ คุณครูแอมก็จะใช้โมเดลรูปแท่งหรือ bar model นะคะ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์โจทย์ในครั้งนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยค่ะ นักเรียนคะโจทย์ข้อนี้นะคะ พูดถึงการออมเงินของพี่และน้อง เพราะฉะนั้นโมเดลแท่งแรกของเราคือพี่ค่ะ เขียนเลยพี่ ทีนี้โมเดลแท่งที่2ของเราคือ น้องนั่นเองค่ะ เอาเขียนเลยน้อง ก่อนที่เราจะมาเขียนน้องเรามาดูเลยค่ะ น้องออมเงินได้น้อยกว่าพี่นะคะ แสดงว่าโมเดลแท่งของน้องเนี่ย ยาวกว่าหรือว่าสั้นกว่าของพี่คะ คำตอบคือสั้นกว่าเพราะน้องออมเงินได้น้อยกว่านะคะ เอาสั้นกว่าเท่านี้ นักเรียนขา ส่วนนี้ค่ะ นะ มีส่วนที่เท่ากันอยู่นะ แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ และส่วนนี้คือ น้อง นะคะ น้องน้อยกว่าพี่นะคะน้องน้อยกว่าพี่211 บาท โจทย์ถามว่า น้องออมเงินได้กี่บาทเราทราบไหมคะว่าน้องออมเงินได้กี่บาทเนี่ยน้องออมเงินได้กี่บาทถ้าตัวที่เราไม่ทราบค่าเราก็ใส่เครื่องหมาย question mark ให้มันนี่เราต้องการจะหาว่าน้องออมเงินได้กี่บาทเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียนหาคำตอบได้โดยการนำ542ลบด้วย211เท่ากับ เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนจะหาคำตอบได้นะคะนักเรียนลอกลงมาเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูแอมนะคะจะขออนุญาตลบในแนวนอนเริ่มลบที่หลักอะไรก่อนเริ่มลบที่หลักหน่วยนะคะ2ลบด้วย1ได้1 4ลบ ด้วย1ได้3 5ลบด้วย2ได้3ตอบน้องออมเงินได้กี่บาทคะนักเรียน331 บาทนะคะ โอเค เมื่อเราได้คำตอบมาแล้วนักเรียนอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะโอเคเดี๋ยวลองมาตรวจสอบกันนิดนึง ตรวจสอบ เวลาวิธีการตรวจสอบคำตอบในประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะให้นักเรียนนำผลลบ บวกด้วย ตัวลบจะเท่ากับ ตัวตั้งอ้าวจริงไม่จริงมาดูกันเลยผลลบของเราคือเท่าไหร่คะ331บวกด้วยตัวลบคือ211เท่ากับอะไรเอ่ยตัวตั้งพอดี เป๊ะเลยค่ะนักเรียนฉะนั้นคำตอบข้อนี้ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่2กันเลยนะคะ สวนแห่งหนึ่งปลูกทุเรียน142ต้นปลูกทุเรียนน้อยกว่าปลูกมังคุด122ต้นสวนนี้ปลูกมังคุดกี่ต้นโจทย์ถามสวนนี้ปลูกมังคุดกี่ต้นแอมจะ วงรอบสิ่งที่โจทย์ถามไว้นะคะ โจทย์บอกสวนแห่งหนึ่งปลูกทุเรียน142ต้นปลูกทุเรียนน้อยกว่ามังคุด122ต้น สิ่งที่โจทย์บอกคุณครูแอมจะขีดเส้นใต้ไว้นะคะนักเรียน โอเคเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเราจะใช้โมเดลรูปแท่งหรือบาร์โมเดลเข้ามาช่วยในการ วิเคราะห์โจทย์ใน ข้อนี้กันนะคะ โอเคค่ะข้อที่2นี้นะคะ โจทย์ปัญหานี้พูดถึง สวนแห่งหนึ่งที่ปลูกทุเรียนและ ปลูกมังคุดโอเคเรามาเริ่มเขียนกันเลย โมเดลแท่งที่1ของเราคืออะไรคะทุเรียน เท่าไหร่เอ่ย142เขียนเลย142ต่อไป ปลูกทุเรียนน้อยกว่ามังคุดนะคะ โมเดลแท่งที่2ของเราคือมังคุดปลูกทุเรียนน้อยกว่ามังคุดนะคะในข้อความตรงนี้ค่ะหมายความว่า มังคุด มากกว่า ทุเรียน จริงไหมคะนักเรียนทุเรียนน้อยกว่ามังคุดนะคะอีกในหนึ่งคือมังคุดมากกว่าทุเรียนมากกว่าเพราะฉะนั้นแถบของมังคุดจะต้อง ยาวกว่าทุเรียนนะคะ มากกว่าอยู่กี่ต้น122ต้นเพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ปลูกทุเรียนและปลูกมังคุด เท่ากันคือ142นะคะมังคุดมากกว่าทุเรียนกี่ต้น122ต้นค่ะนักเรียน ส่วนนี้คือส่วนที่ มังคุดนะคะ มากกว่า ทุเรียน มังคุดมากกว่าทุเรียนนะโจทย์ถามว่าสวนนี้ปลูกมังคุดกี่ต้น นี่ค่ะนักเรียนนี่นักเรียนก็มาดูที่อะไรเอ่ย นักเรียนก็มาดูที่มังคุดมังคุดกี่ต้นนะคะเมื่อ โมเดลรูปแท่งนี้อยู่ในแท่งเดียวกันนะคะอยู่ในแท่งเดียวกัน โอเค มังคุด จุดจุดจุดต้นเราต้องการหาว่ามังคุด กี่ต้นนะคะเราหาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียนหาคำตอบได้โดยการนำ ในแท่งนี้นะคะนำ142บวกด้วย122เท่ากับเท่าไหร่โอเคเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะลอกลงมาเลยค่ะ142บวกด้วย122เท่ากับโอเคเดี๋ยวคุณครูแอมจะขออนุญาตบวกในแนวนอนนะคะเราจะเริ่มบวกที่หลักหน่วย2บวก2ได้4ต่อไปบวกในหลัก10นะคะ4บวก2ได้6ต่อไปบวกในหลักร้อย1บวก1ได้2เพราะฉะนั้นตอบสวนนี้ปลูกมังคุดได้กี่ต้นคะนักเรียน ได้กี่ต้น 364 ต้นนั่นเองค่ะ โอเค หน้า 85 2 วงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก เขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบมาวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ให้นักเรียนทำกันก่อนนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำอันดับแรกคือ 1. วงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม 2. ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก 3. เขียนประโยคสัญลักษณ์ และ 4. หาคำตอบ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 สวนสัตว์แห่งหนึ่งมีนกยูง 345 ตัว มีแกะน้อยกว่านกยูง 203 ตัว สวนสัตว์นี้มีแกะกี่ตัว โจทย์ถามว่า สวนสัตว์นี้มีแกะกี่ตัว โจทย์บอกว่า สวนสัตว์แห่งหนึ่งมีนกยูง 345 ตัว มีแกะน้อยกว่านกยูง 203 ตัว โอเคนะคะ ต่อไป วันนี้คุณครูแอมก็จะใช้โมเดลรูปแท่งหรือว่า bar model นะคะ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์โจทย์ในข้อนี้ โจทย์ข้อนี้พูดถึงสวนสัตว์นะคะ มีนกยูงแล้วก็มีแกะ เราเริ่มเขียนที่นกยูงก่อนเลยนะคะ โมเดลแท่งแรกของเราคือ นกยูง 345 นะคะ ต่อไปมีแกะน้อยกว่านกยูงนะคะ แกะน้อยกว่าแสดงว่า แถบของแกะเนี่ย โมเดลแท่งของแกะนะคะ แถบเนี้ย จะยาวหรือว่าสั้นกว่านกยูง ต้อง สั้นกว่าเพราะน้อยกว่านะคะโอเค ปึ๊บนะคะแล้วก็ต้องมีส่วนที่เท่ากันแน่ๆค่ะนักเรียน นี่นะคะ คือส่วนที่เท่ากันเท่าไหร่เราก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวเราก็จะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันทีนี้ ส่วนนี้ค่ะนักเรียน ใช้ปากกาสีแดง ใช้ปากกาสีน้ำเงินดีกว่าเนาะส่วนนี้คือส่วนที่ยังไงเอ่ย ส่วนนี้คือส่วนที่ แกะเป็นไงคะ น้อย กว่า นกยูง203 ตัว โอเค แกะน้อยกว่านกยูง203 ตัว โจทย์ถามว่าสวนสัตว์นี้มีแกะกี่ตัวโจทย์ถามว่าเนี่ยค่ะ เนี่ยมีแกะกี่ตัวรู้ไหมคะว่ากี่ตัวไม่รู้ค่ะนักเรียน หาคำตอบได้อย่างไรคะ หาจำนวนแกะ สวนสัตว์นี้มีแกะกี่ตัวหาได้อย่างไร หาได้จากการนำ345 ลบด้วย 203 เท่ากับเท่าไรโอเคเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะลอกมาเลย345นะคะ ลบด้วย203เท่ากับ ขออนุญาตลบในแนวนอนนะคะถ้าใครไม่สะดวกลบในแนวตั้งได้เลยนะเริ่มลบในหลักหน่วยนั่นก็คือ5ลบด้วย3 5ลบด้วย3ขอโทษด้วยค่ะขีดเลยไป5ลบด้วย3ได้2นะคะ ลบในหลัก10ก็4ลบด้วย0ได้4และลบในหลักร้อย3ลบด้วย2ได้1ดังนั้นสวนสัตว์นี้มีแกะกี่ตัว142ตัวนะคะ ถ้านักเรียนอยากทราบว่า คำตอบที่นักเรียนหามานะคะเป็นคำตอบที่ถูกหรือเปล่าเราก็มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันได้เลยค่ะมาเลยมา โอเคเรามาตรวจสอบขอเขียนย่อๆนะคะว่าตรวจสอบวิธีการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของ ประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะเราจะนำผลลบนะคะบวกด้วย ตัวลบเท่ากับ ตัวตั้งเอาเลยผลลบของเราคือ142บวกด้วย ตัวลบคือ203เท่ากับเท่าไหร่คะเราลองมาลองบวกกันดูนะ บวกในหลักหน่วยนะคะ2บวก3ได้5บวกในหลัก10 4บวก0ได้4บวกในหลักร้อย1บวก2ได้3เป็นไงคะ เท่ากับตัวตั้งพอดีเป๊ะเลยค่ะนักเรียนโอเค เดี๋ยวคุณครูแอมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำข้อที่2ไป พร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อ2วันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้135หน้า วันนี้อ่านหนังสือได้น้อยกว่าเมื่อวาน30หน้าเมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้กี่หน้าอันดับแรกค่ะมาเลยอันดับที่1วงรอบสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่าเมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้กี่หน้าอันดับที่2ขีดเส้นใต้ในสิ่งที่โจทย์บอกโจทย์บอกว่าวันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้135หน้าวันนี้อ่านได้น้อยกว่าเมื่อวาน30หน้านะคะทีนี้วันนี้คุณครูแอมก็จะใช้โมเดลรูปแท่งนะคะหรือบาร์โมเดลมาช่วยในการวิเคราะห์โจทย์ในข้อนี้เรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะโจทย์ข้อนี้นะคะ พูดถึงแก้วตาที่อ่านหนังสือ2วันคืออ่านวันนี้กับอ่านเมื่อวานเพราะฉะนั้นโมเดลแท่งแรกของเราคือวันนี้ค่ะ เราแอมเขียนก่อนนะวันนี้ อ่านได้135หน้า มาต่อเลยค่ะ วันนี้อ่านได้น้อยกว่าเมื่อวาน วันนี้อ่านได้น้อยกว่าเมื่อวาน30หน้า นะคะเนี่ยค่ะวันนี้เนี่ยน้อยกว่าแสดงว่าโมเดลแท่งเมื่อวาน นะคะของ เมื่อวานเมื่อวานอเมื่อวานต้องเป็นยังไงคะ วันนี้น้อยกว่าแสดงว่าเมื่อวานต้องเป็นยังไงเอ่ย มากกว่าในทางกลับกันนะคะวันนี้อ่านได้น้อยกว่าเมื่อวาน30หน้าแสดงว่า เมื่อ วานนะคะ มากกว่า วันนี้30หน้าเราก็มาเขียนเลยเมื่อวานมากกว่าวันนี้เพราะฉะนั้นมีส่วนที่เท่ากันนะคะคือ กี่หน้าเอ่ย135หน้า นะคะ เมื่อวานต้องมากกว่าวันนี้กี่หน้า30หน้าค่ะส่วนนี้นะคะ คือส่วนที่ เนี่ยค่ะ ส่วนที่เมื่อวานมากกว่าวันนี้นะคะเมื่อวานมากกว่าวันนี้30หน้าเพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าเมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้กี่หน้าเราก็มาโฟกัสที่ เมื่อวานเมื่อวานอ่านหนังสือได้กี่หน้านี่ค่ะ นี่ เมื่อวานอ่านได้จุดจุดจุดหน้านี่นะคะคือสิ่งที่เราต้องการหาเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียนหาคำตอบได้โดยการนำ135บวกด้วย30เท่ากับเท่าไรนะคะหาคำตอบได้โดยการลอกลงมาเลย135บวกด้วย30เท่ากับ เดี๋ยวครูแอมขออนุญาตบวกในแนวนอนนะคะเริ่มบวกในหลักหน่วย5บวก0ได้5บวกในหลัก10 3บวก3ได้6บวกในหลักร้อย1บวก0ได้1ตอบเมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้165หน้าโอเคค่ะ ทีนี้นักเรียนขาในข้อที่3เดี๋ยวคุณครูแอมจะให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ หน้า86 3เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อที่1ฟาร์มแห่งหนึ่งมีม้าน้อยกว่าแพะอยู่143ตัวถ้ามีแพะ224ตัวฟาร์มนี้มีม้ากี่ตัวนะคะโอเคโจทย์ถามอะไร สิ่งที่โจทย์ถามวงรอบไว้เลยค่ะโจทย์ถามว่าฟาร์มนี้มีม้ากี่ตัวนะคะ โจทย์บอกอะไรโจทย์บอกว่า ฟาร์มแห่งหนึ่งมีม้าน้อยกว่าแพะอยู่143ตัวถ้ามีแพะ224ตัวโอเคใน ครูแอมก็จะใช้ โมเดลรูปแท่งหรือว่า bar model นะคะมาช่วยในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาในข้อนี้กัน ข้อที่1เนี่ยพูดถึง ฟาร์มนะคะที่ มีม้ากับมีแพะเพราะฉะนั้นโมเดลแท่งแรกของเราก็คือแพะนะคะเพราะเขาให้มาแล้วว่ามีแพะ เพราะเขาให้มาแล้วนะคะว่ามีแพะเดี๋ยวครูแอมเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ เขาให้มาแล้วนะคะว่ามีแพะ224ตัว ทีนี้ มาดูกันต่อเลยค่ะ ม้าเอามาดูม้าเขาบอกว่าม้าเนี่ย ม้าน้อยกว่าแพะ คำนี้เลยค่ะม้าน้อยกว่าแพะแสดงว่าแถบของม้าต้องเป็นยังไง น้อยกว่าแพะนะคะน้อยกว่าแถบของม้าก็ต้องสั้นกว่าแถบของแพะนะคะอันนี้คือความหมายคือม้าน้อยกว่าแพะนะคะ ม้าน้อยกว่าแพะอยู่143ตัวอ้าวมาเอาครูแอมเขียนผิดสีอ่ะ โอเคเพราะฉะนั้นนะคะมีส่วนที่เท่ากัน และส่วนนี้คือส่วนที่เป็นยังไงคะ เป็น ส่วนนี้คือส่วนที่ม้านะคะ น้อย กว่า แพะ143ตัว โจทย์ถามว่าฟาร์มนี้มีม้ากี่ตัวเราก็มาพิจารณาที่ม้ามีม้ากี่ตัวเราทราบไหมคะไม่ทราบเพราะฉะนั้นเราจะให้เป็นเครื่องหมาย question mark คือตัวที่เราต้องการจะหา เราจะหาคำตอบได้อย่างไรเราจะหาคำตอบได้โดยการนำ224นะคะลบด้วย143เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ลอกลงมาเลย224ลบด้วย143เท่ากับเดี๋ยวคุณครูแอมจะขออนุญาตลบในแนวนอนนะคะ เริ่มลบที่หลักหน่วย4หน่วยนะคะ4หน่วยลบ3หน่วยได้1หน่วยลบในหลัก10ให้นักเรียนสังเกตว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเพราะฉะนั้นลบกันไม่ได้ทำยังไงเอ่ยไปทำการกระจายมาค่ะกระจายจากหลักร้อย200กระจายมา100เหลือ100หลัก10 2 10รวมกับที่กระจายมา10 10กลายเป็น12ทีนี้ลบกันได้หรือยังลบกันได้แล้วค่ะโอเคมาทำกันเลย12นะคะลบด้วย4ได้ มีอยู่4นับไปให้ถึง12 4แล้ว5 6 7 8 9 10 11 12ครูแอมนับมากี่นิ้ว8นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้น12ลบ4ได้8ลบในหลักร้อย 2 1เหลือ1และ1 100ลบ100เหลือ0 0 เราไม่จำเป็นต้องเขียนนะคะต่อฟาร์มแห่งนี้มีม้ากี่ตัว 81 ตัวนั่นเองค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนอยากตรวจสอบคำตอบ ตรวจสอบคำตอบอย่างไรเอ่ยจำได้ไหมคะ วิธีการตรวจสอบคำตอบในประโยคสัญลักษณ์การลบคือ ให้นักเรียนนำผลลบนะคะ บวกด้วยตัวลบเท่ากับ ตัว ตั้งไม่เชื่อมาดูเลย ผลลบคือ 81 บวกด้วย 143 เท่ากับตัวตั้งจริงไหมเรามาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะเอาบวกในหลักหน่วย 1 หน่วยบวก 3 หน่วยได้ 4 นะคะ บวกในหลัก 10 80 บวก 4 10 ได้ 12 10 ใส่ 2 ทด 1 อ้าวทีนี้ 100 บวก 100 ได้ 200 เห็นไหมคะ ตัวตั้งของเราคือ 224 เท่ากันพอดีเป๊ะเลยค่ะนักเรียน โอเค เดี๋ยวเรามาดู ข้อที่ 2 กันต่อเลยค่ะ ข้อ 2 พัดลมตัวหนึ่งติดราคาไว้ 899 บาท พัดลมติดราคาไว้น้อยกว่าเตารีด 101 บาท เตารีด ติดราคาไว้กี่บาท โอเคค่ะ ตอบคำถามก่อนเลย โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าเตารีดติดราคาไว้กี่บาท โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่าพัดลมตัวหนึ่งติดราคาไว้ 899 บาท พัดลมติดราคาไว้น้อยกว่าเตารีด 101 บาทนะคะ โจทย์ในวันนี้คุณครูแอมก็จะใช้ โมเดลรูปแท่งหรือว่า bar model นะคะ หรือว่า bar model เข้ามาช่วย ในการ วิเคราะห์โจทย์นะคะ โอเค เรามาเริ่มวาด bar model กันเลยนะคะ โจทย์ข้อนี้พูดถึงพัดลมและเตารีดนะเรารู้แล้วว่าพัดลมนะคะ พัดลมราคาเท่าไร เรารู้แล้วเราก็เขียนเลย โมเดลแท่งแรกของเราคือพัดลม899 นะคะ เราก็วาดมาเลย ต่อไป พัดลมติดราคาไว้น้อยกว่าเตารีด 101 บาทเนี่ย พัดลมน้อย เพราะฉะนั้นเตารีด ต้องเป็นไงคะ พัดลมน้อยแสดงว่าเตารีดต้อง มากกว่าก็ใช้แถบยาวกว่านะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีส่วนที่เท่ากัน ส่วนที่เท่ากัน ส่วนที่เท่ากันคือ อุ๊ยขอโทษค่ะนักเรียน ส่วนที่เท่ากันคือ เท่าไหร่เอ่ย899นะคะ พัดลมติดราคาไว้น้อยกว่าเตารีด พัดลมน้อยกว่าแสดงว่าเตารีด ส่วนนี้คือส่วนที่ เตารีดนะคะ มากกว่า พัดลม กี่บาท101 บาทโจทย์ถามว่าเตารีดติดราคาไว้กี่บาทนี่ค่ะโจทย์ถามว่าเนี่ยเตารีดเนี่ยติดราคาไว้กี่บาทเนี่ย นี่ค่ะโจทย์ถามนะโจทย์ถามว่า เตารีด ราคา จุดจุดจุดบาทนี่คือสิ่งที่เราต้องการหานะคะเพราะฉะนั้นเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน เราจะหาคำตอบได้จากการนำ899 บวกด้วย101เท่ากับ เท่าไหร่โอเคหาคำตอบไปพร้อมๆกันลอกลงมาเลยค่ะ899บวกด้วย101เท่ากับ ข้อนี้นะคะง่ายมาก899บวก1บวกตรงนี้นะคะได้เท่าไหร่เอ่ย900นะคะ900บวก100ข้อนี้ตอบอะไรคะนักเรียน ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย <laughs> ไม่บอกคิดวิธีเดิมนะคะจริงๆข้อนี้เนี่ยเห็นแล้วตอบง่ายมากเลยนะแต่ว่าเราทำวิธีของเรานะคะมาบวกในหลักหน่วย900บวก อุ้ยขอโทษค่ะบวกในหลักหน่วยนะคะ9บวก1ได้10ใส่0ทด1โอเคบวกในหลัก10นะคะ1บวก9ได้10 10บวก0ได้10ใส่0ทด1โอเคบวกในหลักร้อย8บวก1ได้9 9บวกอีก1นะคะเป็น10ใส่0ไม่มี1ให้ทดก็ใส่1ได้เลยนะคะอย่าลืมนับหน่วย10ร้อยใส่ลูกน้ำเพราะฉะนั้นตอบเตารีดติดราคาไว้กี่บาท 1,000 บาทนั่นเองค่ะ โอเคนะคะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูแอมจะให้นักเรียนทำข้อ3และข้อ4ด้วยตัวเองนะคะ